ขายแบบไม่ขายทำยังไง ในแต่ละวันคนเราได้รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าข้อมูลด้านการขายเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ คนเราอะค่ะก็จะบล็อกไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะชอบลูกค้าก็จะชอบบอกว่าไม่ต้องการขอคิดดูก่อน สาเหตุเพราะลูกค้าชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขาย คลิปนี้จะช่วยทำให้คุณขายได้อย่างเป็นธรรมชาติ แม้คุณจะเป็นคนที่ไม่กล้าขายก็แล้วแต่ดีต่อใจลูกค้าและดีต่อใจคุณเอง คุณจะต้องเปลี่ยนจากการที่คุณเป็นนักขายเป็นที่ปรึกษา เพราะที่ปรึกษานั้นลูกค้าจะไว้วางใจ แทนที่คุณจะบอกลูกค้าตรงๆว่าคุณสมบัติของสินค้าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อคุณรู้ปัญหาของลูกค้าแล้วเรียบร้อย คุณต้องเป็นที่ปรึกษาเหมือนกับคุณหมอคอยแนะนำโดยที่คุณจะต้องรู้จริง รู้ลึกในเรื่องเรื่องนั้น เวลาคุณปิดการขาย คุณอย่ายัดเยียดลูกค้า คุณจะต้องให้ทางเลือกกับลูกค้า เช่น หลังจากนำเสนอแล้วอาจจะให้ตัวเลือกของลูกค้าว่าชอบเป็นสีแดงหรือสีเขียว จะรับเป็น 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นดี หรือคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับข้อมูลที่ให้ เพราะคนเราส่วนใหญ่แล้วมีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าหากว่าเขามีตัวเลือกจะรู้สึกว่าการตัดสินใจในครั้งนั้นเป็นของเขาเอง เพราะคนเราชอบมีอำนาจอยู่ในมือ ได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ